ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นซาตาน ฝันเห็นปีศาจ แปลว่าอะไร ฝันเห็นซาตาน ฝันเห็นอสูรกาย ฝันเห็นปีศาจ อสูรกาย ฝันเห็นซาตาน แปลว่าอะไร เราจะใช้ไพ่ออราเคิลดูค่ะ เทพธิดาแห่งชัยชนะ นี่คือรูปเทพธิดาไนกี้ ในศาสนากรีกโบราณ ศัตรูจะมาขอคืนดี อ่า จะมีความมั่นคงทางด้านทรัพย์สินและทรัพย์สมบัติ ควรจะประหยัดเงินด้วย ไม่ใช่ว่ารวยแล้วใช้เงินเก่ง ท่านจะได้รับคำแนะนำดีๆ จากคนที่ท่านน่ะ รู้จัก ควรจะทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรบ้างนะคะ ฝันเห็นปีศาจ อสูรกาย ท่านควรจะทำบุญให้ผี ท่านควรทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวร ท่านจะได้รับคำแนะนำ ท่านจะได้รับคำแนะนำดีๆค่ะ จากผู้หญิงคนหนึ่ง นี่คือไพ่หมอดูจิตแพทย์ ท่านน่ะมีดวงจะไปเสียเงินให้กับหมอดูผู้หญิง มีดวงที่ว่าคุณน่ะ มีดวงที่ว่าคุณน่ะจะได้ไปดูดวงกับหมอดูผู้หญิง ท่านจะได้รับคำแนะนำที่ดีจากผู้หญิงที่มีอายุ ทรัพย์สมบัติของท่านน่ะ จะงอกงามค่ะ ท่านจะประสบความสำเร็จในเรื่องการเงิน ช่วงนี้ท่านพยายามใช้เงินประหยัดนะ เพราะว่าท่านต้องการจะเก็บเงิน เป็นช่วงที่ว่าคุณน่ะต้องการจะเก็บเงิน เพราะว่าคุณมีการวางแผนในการใช้เงินน่ะว่าวันหนึ่งอ่ะจะใช้ไม่เกินสามร้อยเนี่ย คือการวางแผนของคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณก็จะพยายามประหยัดให้เต็มที่ ศัตรูเก่าจะมาง้อขอคืนดีด้วยค่ะ ท่านจะมีชัยชนะ ท่านจะมีชัยชนะ นี่คือเทพธิดาแห่งชัยชนะ ท่านจะมีชัยชนะต่อศัตรูหมู่มารทั้งหลาย เลขนำโชคเนี่ย เอตีเป็นห้า ห้าเจ็ด สามสี่ สามสี่ กับห้าเจ็ด สามสี่ ห้าเจ็ดค่ะ